สบายดีกันตอนเย็นเด้อพ่อแม่พี่น้อง เช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้กะดายเข้าครัว เข้าครัวเฮ็ดกับข้าวรอถ้าคุณสามี เนื่องจากว่าคุณสามีเลิกงานดึกมื้อนี้กะดาย มื้อนี้กะเมนูง่ายๆพี่น้อง เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้กะดายเป็นเมนูทอดปลาเส้นหรือว่า Gulas เป็นเมนูทอดปลาเส้นใส่อัน ใส่ไข่ ส่วนหลายนี่มันก็จะมีบางแพ็คเนาะ บางแพ็คนี่เขาเจ้าก็จะทอดใส่กระเทียมมาแล้ว แล้วก็มีกุ้งนำ แต่ว่าข้อยนี่จะซื้อแบบนี้มาเนาะ เพราะว่าข้อยจะมาทอดใส่กระเทียม เพราะว่าอันบางแพ็คหั่นน่ะเนาะ เขาเจ้าทอดใส่กระเทียมใส่กุ้งมา ราคามันก็ค่อนข้างจะสูง แล้วอีกอย่าง ราคามันแพงว่าซั่นซะ แล้วอีกอย่างกระเทียมมันน้อยพี่น้อง มันบ่มันบ่แบบว่ามันบ่ มันบ่คักใจข้อยหั่นน่ะ เพราะว่าส่วนหลายนี่ข้อยซื้อมาแล้วข้อยจะ มักมาทอดใส่กระเทียม แล้วข้อยเป็นคนมักกระเทียมเนาะ ข้อยก็เลยจะใส่หลาย อันในแพ็คหั่นน่ะ ในแพ็คที่ว่าบางแพ็คมันจะมีกระเทียมมีกุ้ง มันก็จะมีอยู่เนาะ แต่ว่ามันมีบ่หลายว่าซั่นซะ แล้วข้อยซื้อมาแล้วข้อยก็จะมาทอดแบบนี้เลย ก่อนอื่นก็จะค้างหม้อ ค้างหม้อแล้วเติมน้ำมันลงไป หลังจากน้ำมันฮ้อนแล้ว ก็เอากระเทียมลงไปเนาะพี่น้อง แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปจนว่ากระเทียมมันเหลืองพู้นแหละ ในการผัดนี่ข้อยก็จะไฟใช้ไฟแฮงเนาะ แล้วอีกอย่างอันข้อยก็จะบ่ได้ใส่เกลือ เพราะว่า เวลาทอดไข่ ทอดไข่ทอดแบบทอดมันฝรั่งจังซี่นะ ข้อยจะบ่มักเติมเกลือเข้าไป เพราะว่าหยัง อัน บางบางจำนวนทอดนี่นะ ถ้าหากว่า รสชาติจัดจ้านหลาย ความคิดของข้อยน่ะมันจะบ่แซ่บ ถ้าหากว่าเฮาอยากเอาไปโหยข้างหน้า เออ จั่งค่อยโหยได้ หรือแล้วก็ปลานี่อีกอย่างเนาะ ปลานี่มันก็มีเกลือมาแล้วว่าซั่นซะเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วข้อยก็จะบ่ใส่เกลือหลาย โดยเฉพาะแม่นเฮ็ดให้ผัว ผัวนี่ก็ค่อนข้างจะกินแบบรสชาติจืด ข้อยก็กินรสชาติจืด ยกเว้นแบบเป็นพวกต้งพวกตำจังซี่นะ ก็ค่อนข้างจะรสชาติแบบจัดจ้านแด่จักหน่อยว่าซั่นซะ หลังจากที่ผัดไปแล้วเนาะพี่น้อง ผัดมันจนแบบว่ากระเทียมมันเหลืองพู้นใด มันจั่งค่อยจึงสิได้เนาะ บางคนนี่ก็จะผัดให้กระเทียมมันเหลืองก่อน แต่ว่าข้อยนี่ จะผัดรวมกันแบบนี้เลย เพราะว่ามันจะได้หอมทั่วถึงว่าซั่นซะ บางคนก็จะบอกว่า เออ บ่ถ้าบ่ถ้าต้องเอาไปผัดรวมกัน ผัดกระเทียมก่อนมันก็หอมแล้ว แต่ว่า สูตรข้อยเนาะพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดแบบแต่ละสูตรแต่ละบ้านมันก็ค่อนข้างแตกต่างกันว่าซั่นซะ หลังจากที่ผัดไปแล้วเห็นบ่หน้าตามันก็จะคล้ายกับแบบว่าอัน ปกมันหั่นน่ะพี่น้อง ปกแพ็คที่ว่าข้อยซื้อมาหั่นน่ะ เขาเจ้าจะผัดกระเทียมเหลืองแบบนี้เลย แต่ว่าข้อยนี่ก็ค่อนข้างจะใส่หลายกระเทียมนะ หลังจากนั้นที่ว่ามันอันกระเทียมเหลืองสุกแล้วเนาะ ข้อยก็จะอันตอกไข่หรือว่าทอดไข่ไปนำพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ รู้สึกว่าเวลาพากย์เสียงนี่พากย์มาหลายเทื่อแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง ขอโทษขออภัยเนาะ ถ้าหากว่าพากย์เสียงไปแล้วก็ บางคนก็จิแบบรำคาญกึกๆกักๆแด่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง นี่ล่ะหลังจากนั้นก็ผัดไป ผัดไปแล้วข้อยก็จะปิดไฟได้ เพราะว่าหยัง บ้านนี้กินทอดไข่ค่อนข้างที่แบบว่ากรอบนอก หรือว่าข้างนอกอาจจะสุก หรือว่าข้างในอาจจะฉ่ำๆพี่น้อง บ้านนี้จะเป็นแบบนี้ แล้วอีกอย่างเนาะ ถ้าหากว่าทอดทอดสุกหลายຫັ້นน่ะ เวลาเฮาทอดแล้วຫັ້นน่ะ ไข่มันก็จะแข็ง แล้วอีกอย่างวิตามินมันก็จะหมดไปเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาทอดข้างนอกให้มันสุก ข้างในก็เหลือไว้ให้มันแบบว่าให้มันเป็นน้ำ หรือว่าให้มันแบบฉ่ำๆ บ่สุกหลายพี่น้อง นี่แหละหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ มื้อนี้แบบว่าเซ็กซี่ขนาด ฮ้อนแฮงมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ สามสิบ กว่าองศา ฮ้อนๆคือบ้านเฮาเลย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ แล้วบรรยากาศทางนี้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแบบว่าแห้งหั้นแหม ฮ้อนแล้วก็บ่มีเหื่อได๋ ฮ้อนแฮง หน้าตาพี่น้องเอ้ย หน้าตางามขนาด ผัวย่องแล้วย่องเล่า เจ้าทอดไข่นี่งามขนาด ย่อง ข้อยก็เลยบอกว่าย่อง สงสัยย่านเมียบ่เฮ็ดให้กินบ่จัก ย่อง ย่องตลอดเวลาเมียทอดไข่นี่นะ เห็นบ่พี่น้อง หน้าตามันข้างนอกก็อาจจะแบบว่าสุกจักหน่อย แต่ข้างในเป็นฉ่ำๆแบบนี้เลย ถามว่ามันสุกบ่ มันก็สุกเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละหน้าตาเป็นแบบนี้ พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง